นี่ตูนดูตัวแดงมันดุนี่ไหม ดูตัวแดงมันดุใหญ่เลยอ่ะมันแยกเขี้ยวใส่ เฮ้ยดูดิ มันแยกเขี้ยวใส่อ่ะ
ตูนสตอรี่
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านขายปลานะครับนี่เดี๋ยวป๊าป๊าจะซื้อปลากัดไปเลี้ยงที่บ้าน ให้การ์ตูนเลือกจะเอาตัวสีอะไรดี
ปลากัดเขากินอะไรกินอาหาร
นี่ดูดิมีดูว่าปลากัด
มีสีแดง
ปลาสวยอ่ะ
สีแดงสีน้ำเงินก็สวย
อาหารปลา
ไหนแม่โบสีแดง
สีแดง
สีแดง
ป้าค่ะซื้ออาหารปลาด้วย
ซื้อหันปลาด้วย
สีน้ำเงิน
ตูนช่วยป๊าป๊าเลือกหน่อยเอาตัวไหนดี
สีน้ำเงิน
หืม สีแดงเหรอ อันนี้ก็สวยนะนี่ นี่ครับ สวยมากเลยอ่ะ มันมีสีธงชาติไหม หายาก
ขอเอาสีแดง
ตูนจะเอาสีอะไรคะ สีแดงนะข้างล่างนี่ก็จะเป็นปลาปลาสอดปลาหางนกยูงนะครับนี่
เอาสีแดงนะ
ไหนแม่บอ เอาสีแดงใช่ไหม ตัวนี้เหรอไหนดูดิ อ๋อก็ได้นะ
สวยนะ
เอาหางสวยๆ
นี่ไงแผ่สวยมากเลยเห็นไหมเห็นไหม
อืม
สวยเนี่ยเห็นไหมเขาแผ่ให้ดูแล้วเขาอยากไปด้วย
ไหนดูสิตัวนี้อ่ะ สองตัวนี้ไหนสวยกว่ากันครับเด็กๆโอ้
ตัวนี้อะแม่ว่า
ที่แม่ถืออะสวยกว่า
ของแม่ถือสวยกว่าเหรอ เอาแม่ตัวหนึ่ง สีแดงไปแล้วเหรอ แล้วปลาตัวอะไรดีอ่ะ ตัวนี้สวยไหม
อุ้ยระวังลูก
ตัวระวังลูก
เอากี่ตัว
สองตัว
นี่ไง
ต่อไปปลาเลือกมั่ง
ปลาน้ำเงิน
ตัวไหนดีนะ ตัวนี้ก็สวยอ่ะ เอาสีน้ำเงินดีกว่า น้ำเงินไหนสวยดี อันไหนสวย
นี่
นี่เหรอ
โอ้ยขอโทษลูก
นี่เหรอ
ใช่
ตัวนี้ก็ได้ครับตัวนี้ นี่สองตัว
ก็เอาอาหารปลาให้พี่เขาหน่อย
แล้วก็อาหารปลา เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านนะครับว่า เวลาใส่อยู่ไปในขวดเวลาใส่ในขวดแล้วมันจะสวยแค่ไหนเนาะ เห็ดใช่ไหม มันก็ตูนกินนี่
กินน้ำมั้ย
เอาละตูนหยิบหน่อยลูก เรียบร้อย
ห้าสิบบาทใช่ไหมคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับนะครับเมื่อคืนน้องการ์ตูนใช่ไหมไปเดิน อะไรนะถนนคนเดินหรือตลาดนัดใช่ไหมที่สนามทูปะเตมีแล้วเราไปซื้อ
ป่า
ปลามา น้องการ์ตูนก็เลยมีสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับผมพี่พี่เด็กจิ๋วเขาเลี้ยงอะไรลูก
เลี้ยงนกเลี้ยงหมา
เลี้ยงหมาแต่
เลี้ยงนก
แต่เราจะเลี้ยงอะไร
ปลา
เลี้ยงปลานี่ครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ของน้องการ์ตูน
เหมือนมันเหมือนหางนกยูงเลยอ่ะ
เหมือนไหมอันนี้เขาเรียกว่าปลากัดนะครับเด็กๆปลากัดเป็นปลาของไทยนะครับ
ทุกคนคะ
หืม
ถ้าเราเอากระดาษกั้นไว้ค่ะเพราะเดี๋ยวมันจะพองกัน
อ่าใช่สังเกตดีๆนะครับป๊าป๊าเนี่ยจะเอากระดาษกั้นไว้นะครับเพราะว่าเพื่อไม่ให้มันเห็นกันพอมันเห็นกันปุ๊บมันจะเป็นยังไงการ์ตูนเปิดสิ มันก็จะ แยกเขี้ยวใส่กันนะครับผม
รอแยกเขี้ยว
มันจะมีแง่งเหงือกของมันอยู่ตรงนี้นะครับพอมันเจอกันปุ๊บมันก็จะแง่งใส่กัน นี่เห็นไหมมันเจอกันแล้วปุ๊บมันแผ่หางเลยเห็นไหม ดูสิ
หางสวยมาก
สวยอะดูดิเห็นไหมดูสีน้ำเงินนี่สิ อ้าวปิดก่อนปิดก่อน <laughs> อ๋อ นี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ของน้องการ์ตูนนะครับจะให้น้องการ์ตูนเป็นคนเลี้ยงนะต้องคอยให้อาหารมันโอเคไหม
ค่ะ
ให้อาหารมัน มีอาหารไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่อาหารก็จะเป็นอาหารเม็ดนะครับเลี้ยงง่ายด้วยไม่เปลืองพื้นที่นะครับแค่มีโหล ก็ใส่ปลาเลี้ยงได้เลยไม่ต้องไปคอยเช็ดอึไม่ต้องไปคอยพาไปไหนมาไหนใช่ไหมลูก
ให้มันเอิดในนั้นกองเลย
ในน้ำแค่นั้นแหละเราก็
มันเอิดในน้ำอะไรก็
เราก็คอยเปลี่ยนน้ำให้
ให้เปลี่ยนน้ำ
ใช่
เอาปลาออกก่อนแล้วค่อยเอา
ใช่ค่ะแต่ส่วนมากปลากัดเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนน้ำหรอกลูกมันสามารถอยู่ได้นานเลยอะ แล้วมันเป็นปลาสวยงามของประเทศไทยนะครับ
ปลาบอกให้เลือกปลา
ดูดูดูตัวสวยมากเลยอะ เปิดเร็วเปิดกระจกเปิดเปิดเปิดกระดาษเร็ว ดูสีแดงก่อน สีแดง
สีแดงชื่อว่ามัมมี่
หนูตั้งชื่อยัง
มา
ตั้งชื่อแล้วใช่ไหม
สีแดง
สีแดงนี่ชื่ออะไรคะ
มัมมี่
สีแดงชื่อมัมมี่เหรอ
อืม
เจ้ามัมมี่สีน้ำเงินอะ
บลูลี่
บูลลี่มัมมี่กับบูลลี่นะครับสัตว์เลี้ยงใหม่ของน้องการ์ตูนนี่น้องๆเพื่อนๆคนไหน
บลูลี่กับมัมมี่
อยากเลี้ยงปลากัดนะครับก็ลองบอกคุณพ่อคุณแม่ดูนะครับหาซื้อไม่ยากหรอกแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนี่ป๊าป๊าซื้อมาตัวละยี่สิบบาทเอง ก็มาเลี้ยงกันนะครับแต่อย่าเอามือไปจับไปเล่นปลานะครับเราก็ดูได้แต่ในนี้นี่ดูดูตัวแดงมันดุเห็นไหม ดูตัวแดงมันดุใหญ่เลยมันแยกเขี้ยวใส่ เว้ยดูดิ มันแยกเขี้ยวใส่อ่ะแล้วมันแผ่หางดูดิแผ่หางแผ่ครีบสวยงามมากเลยอ่ะ อ่าปิดปิดปิด <laughs> กรรมการสั่งปิดแล้วครับอืมมาเดี๋ยวให้อาหารปลากันลูกมา
โอเคแกะข้างในค่ะ
มา ต่อไปน้องการ์ตูนจะให้อาหารปลานะคะอ่าเทใส่มือไม่ต้องเยอะนะไหนดูสิ โอ้โห อ่าเอาแค่นี้ก็พอแล้วบีบให้ให้ทีละหน่อย ให้อย่างละหน่อยเพราะว่าปลาเนี่ย จะกินไม่ค่อยเยอะหรอก
กลิ่นเหม็นมากเลย
จะกินไม่ค่อยเยอะนะคะให้ประมาณสัก หกเจ็ดเม็ดก็พอเนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นมากิน เพราะว่าถ้ากินมากอ่ะเดี๋ยวมันจะอ้วนนะครับแล้วมันจะท้องแตก นี่เราก็ให้มันวันละนิดวันละหน่อยเองนะครับเลี้ยงก็ง่ายนะครับค่าอาหาร
ทำไมไม่กินอ่ะทำไมไม่กินอ่ะ
กินแล้ว ค่าอาหารก็ไม่แพงนะครับถุง
สิบบาท
ถุงนึงสิบบาทนะครับอยู่ได้หลายเดือนเลยแหละกว่าจะหมดอ่ะ คือเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ อยู่ในที่ไหนก็ได้อ่ะแค่เลี้ยงไว้ในโหลเนี่ยนะครับหรือว่าจะเลี้ยงในอ่างใหญ่ก็ได้นะ
ได้กินด้วย
สมัยก่อนเนี่ยเขาเลี้ยงปลากัดกันเขาจะไปไว้ในตุ่มข้างข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนนะลูกเพื่อจะให้มันกินลูกน้ำ เพราะว่าลูกน้ำเนี่ย มันจะกลายไปเป็นยุงใช่ไหม ปลากัดตัวเนี้ยเขาก็กินลูกน้ำเพื่อจะไม่ให้มันกลายไปเป็นยุงไงส่วนมากอะสมัยก่อนเขาจะเอาปลากัดไปใส่ไว้ในตุ่มป้องกันยุง
เราให้มันให้ให้มันหมดก่อนแล้วค่อยให้ใหม่
ค่ะพอแล้วเราให้มันวันละมื้อก็พอลูกถ้าเราให้เยอะเดี๋ยวมันจะอ้วนเอานะครับ ดูดิมันกินแล้วเห็นไหม
กินเยอะมากจนจุก
ดูดูดู ดูมันมันคาบไว้ดิ
แต่แต่
ดูมันคาบไว้
ไหน
นี่ไงเจ้าเจ้าตัวแดงชื่อเลยนะ มามี่
มามี่
มามี่มันคาบไว้อะ
แต่แต่ว่าบลูนี่ไม่กินเลย
บรูนี่เขา รักสวยรักงามมั้งเขาลดหุ่นมั้งครับบรูนี่
เฮ้อ
นี่อ่ะสรุปอันนี้นะครับสัตว์เลี้ยงใหม่น้องการ์ตูนนะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดถูกใจให้น้องการ์ตูนด้วยนะครับหรือว่าใครอยากจะเลี้ยงปลากัดก็ไปบอกคุณพ่อคุณแม่มาลองเลี้ยงดูนะช่วงปิดเทอมโอเคคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วก็ดาดออกแล้ว
เอากระดาษออก
ตูนสตอรี่